สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายไทยแน่เล่านำครับผม พ้อกันแล้วครับ เปลี่ยนชื่อใหม่เลยเป็นบัวเลียนครับ วันนี้เราจะมาทอดเฟรนช์ฟรายครับผม เอา ก่อนอื่นมาเทน้ำมันกันลงก่อนครับ เอาเทลงไป วันนี้จะมา หลังจากที่เราเทน้ำมันลงไปแล้วครับ เราก็ติดแก๊ส ให้น้ำมันร้อน ร้อน ร้อนประมาณ 90 องศาครับผม แล้วเราก็ค่อยมาเทเฟรนช์ฟรายลงไปครับ นี่เฟรนช์ฟราย เทลงไปเลยครับ โอเค เราจะมาดูวิธีการทอดกันครับ เปิดไฟขึ้นไปเลยครับ ความร้อนเราให้มันได้ประมาณจาก 180 องศาครับผม เราจะทอดเฟรนช์ฟรายให้มันสวย เราต้องใช้ไฟประมาณ น้ำมันประมาณ 180 องศาครับ เดี๋ยวทอดกันไปเลยครับ เราจะค่อยๆทอดไปเรื่อยๆครับผม ใช้ความร้อนประมาณ 180 องศาครับผม นี่ ค่อยๆคนไปเรื่อยๆครับผม นี่ครับผม เราค่อยคนไปเรื่อยๆ เราตักขึ้นมา เราพิสูจน์ว่ามันกรอบหรือยัง ถ้าเสียงดังแบบนี้ยังไม่กรอบครับผม ค่อยทอดกันต่อครับ เวลาเราทอด เราก็ดูสีมันนะครับผม สีมันเริ่มออกเหลืองๆแล้วครับ อันนี้เราจะทอดสองรอบครับผม อันนี้เราทอดมาได้ขนาดนี้เราก็ตักขึ้นก่อนแป๊บหนึ่ง ทำไมเราต้องตักขึ้น เพราะว่าเราจะทำให้มันกรอบ เราจะทอดอีกรอบสองครับ หลังจากที่เราพักให้มันเย็นแป๊บหนึ่งเลยครับผม นี่นะครับ นี่ ดู เราก็จะไปทอดอีกรอบสองเพื่อให้มันกรอบครับผม โอเคนะครับ เทลงเลยครับ เร่งไฟขึ้นมานิดนึง ทอดอีกรอบ ทอดอีกรอบสอง เราค่อยดูกัน ทีนี้เราจะใช้ไฟประมาณปานกลางครับผม ประมาณ 160 องศาครับ น้ำมัน เราจะค่อยๆทอดไปเรื่อยๆครับผม เพราะเราต้องการให้มันกรอบ กรอบๆครับผม ทอดเฟรนช์ฟรายยังไงให้กรอบนี่ครับ เราต้องทอดสองรอบครับผม เราค่อยๆคนไปเรื่อยๆ หลังจากที่เราทอดไปแล้ว เราก็ทดสอบว่ามันได้หรือบ่ได้เลยครับพี่น้อง โอ้โห ขนาดนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วครับ เดี๋ยวจะให้ฟังเสียง นี่ครับ เสียงมันกระทบดังดังแบบนี้ถือว่า ใช้ได้ครับผม โอเคครับ โอเคครับผม หลังจากที่เราทอดมันกรอบได้ที่แล้วครับ อันนี้เราก็ทอดเอาสีมันครับผม นะครับ แล้วแต่เราจะเอาสีเท่าไหร่ครับผม จะเอาสีเข้มกว่านี้ก็ทอดไปเรื่อยๆครับผม ถ้าจะเอาแค่นี้ก็ เราก็พอครับผม นี่นะ ของผมจะเอาแค่นี้ครับผม เอาสีออกจะออกน้ำตาลนิดนึงครับ โอเคครับ ต่อมาครับ เราก็ได้เฟรนช์ฟราย สีเหลืองๆออกน้ำตาลครับผม ถ้าใครอยากได้สีเข้มกว่านี้ก็ทอดต่อไปได้เลยนะครับ ถ้าใครอยากได้สีอ่อนกว่านี้เราก็ ตักขึ้นก่อนนี้ประมาณสัก 1-2 นาทีครับผม อันนี้ ของผม ชอบสีแบบนี้ครับ เดี๋ยวเรามาเทกัน <coughs> เป็นยังไงครับพี่น้อง เฟรนช์ฟรายครับผม วิธีทอดเฟรนช์ฟรายต้องทอด2รอบนะครับผม ถ้าจะให้มันกรอบ อยากให้มันกรอบ สีมันก็จะออกมาสวยครับ คลิปนี้ก็เท่านี้เลยครับพี่น้อง พ้อกันอีกคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ